ถ้าพูดถึงเรื่องหลอนๆสิ่งเสี่ยงก็ต้องพูดถึงโรงพยาบาลสนาม
ใช่ ตอนนี้กระแสดราม่าต้องบอกเลยนะคะ คุณดนัยมาแรงมากๆ มันก็มีทั้งสองมุมนะ เอาแฟร์ๆนะ ไม่ใช่มีมุมเดียวนะ
ดราม่า ดราม่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันหลากหลายมุมจริงๆแต่มุมที่เชื่อว่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานเราสนทนากับรองอธิบดีกรมการแพทย์จำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณหมอที่กรมการแพทย์บอกว่าใครที่ติดแล้วยังไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
หรือเคยมีอาการเยอะๆเข้าโรงพยาบาลเยียวยาจนจนกระทั่งอาการมันเล็กน้อยหรือไม่มีอาการแต่ไม่แน่ใจว่าในตัวเชื้อหมดหรือยังก็จะถูกส่งไปรวมกันที่
ค่ะ โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามหรือ Hospital
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือเมื่อวานเราก็ถามคุณหมอที่กรมการแพทย์คุณหมอครับคนที่อยู่ในสภาพเดียวกันอาการเดียวกันอย่างเช่นติดแต่ไม่มีอาการใครจะได้ไปโรงพยาบาลสนามใครจะได้ไป Hospital ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวซึ่งมีความเป็นสัดเป็นส่วนซึ่งมีความสะดวกสบายกว่าเยอะ
Hospital มีห้อง เอาง่ายๆมีห้องอ่ะ มีห้องให้อยู่อ่ะ กลับไปอยู่รวมหมู่อ่ะ
Hospital ก็คือโรงแรมและแปลงเป็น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 หอผู้ป่วยเฉพาะกิจนั่นแหละ
ใช่มันก็เป็นห้องห้องไง ห้องใครห้องมันไง กับถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามก็เนี่ย รวมหมู่เหมือนเข้าค่าย
จับความได้ว่าขึ้นอยู่กับคุณไปตั้งต้นที่ไหน
ไปตรวจเชื้อโควิดจุดแรกที่ไหน
ถ้าคุณไปตรวจกับกทม
แน่นอนเลยค่ะ เขาส่งคุณถ้าอาการเบามาก เขาส่งไปโรงพยาบาลสนามของกทมค่ะ
แน่นอน แน่นอน
อืม
ถ้าคุณไปตรวจกับ
เอกชน
ถ้าคุณไปตรวจกับเอกชนคุณจะได้ไป Hospital
ถ้าเขามีการจับมือเป็น partner กับ Hospital หรือแห่งไหนอย่างไร คุณก็ถูกส่งไปที่นั่น
และถ้าคุณตรวจกับกรมการแพทย์โอกาสที่จะเข้า Hospital สูงมากเว้นแต่กรมการแพทย์
เต็มเต็ม
ล้น ต้องใช้บริการข้ามเครือข่ายดังนั้น
ไปประสานกทมก็ไปโรงพยาบาลสนาม
ถ้ากรมการแพทย์ประสานไปที่ศูนย์เอราวัณของกทม
ก็ได้ไปแน่เลยโรงพยาบาลสนาม
คุณถูกส่งไปที่โรงพยาบาลสนามแน่ๆ
ค่ะ
ดังนั้นประเด็นดราม่าสุดๆและจะแรงขึ้นทุกวันก็คือใครจะได้ไปโรงพยาบาลสนามใครจะได้ไป
ตามนี้
Hospital มันมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเรื่อง
เด็กเส้น
เรื่องเส้น
มีเด็กเส้น
เรื่อง connection
เออ
อะไรประมาณนั้น
เรื่องคนดังดาราเซเลบได้ไป
อะไรประมาณนั้น นั่น
นอนโรงพยาบาลบ้าง hospital บ้าง ไม่เห็นเจอไปนอนโรงพยาบาลสนามเลย
นั่นก็คือทางฝั่งของของของผู้ป่วยผู้ใช้บริการไปเปิดความรู้สึกของทางฝั่งหมอหมอเขาบ้างดีไหมครับ
ดีค่ะ เราต้องฟังความรายด้านค่ะ ไม่ใช่รอบด้านนะ ฟังมันรายใดด้านเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลสนามมันก็มีดราม่าหลากหลายแง่มุมให้ให้เลือกสัมผัส
ค่ะ
ใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Infectious ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวน่าจะเป็นเพจคุณหมอ
ก็ของคุณหมอเลย
คุณหมอนั่นแหละอืม
ก็ของคุณหมอเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ของคุณหมอเลย
โพสต์อีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ
ออกมาโพสต์จากมุมของหมอของพยาบาลของเจ้าที่ที่ถูกส่งไป บริหารจัดการในส่วนของโรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนาม
คุณหมอระบายผ่าน Infectious ง่ายนิดเดียวดังนี้ครับ
พาดหัวสั้นๆแล้วเข้าใจความได้เลยเรื่องน่าหนักใจรายวัน สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติการที่โรงพยาบาลสนามหรือโรงแรมที่เป็น Hospital มีน้องๆหลานๆนักศึกษาและประชาชนทั่วไปบางคนย้ำว่าบางคนแต่ก็หลายคนด้วยสิที่ติดเชื้อจากผับบาร์สถานบันเทิงหรือติดมาจากเพื่อนเพื่อนๆหรือติดจากที่ทำงานบางคน แล้วมารับการรักษาไม่ยอมปฏิบัติตามกฎของโรงพยาบาล
เช่น
ข้อหนึ่ง ไม่ยอมวัดสัญญาณชีพวัดไข้อัตราการหายใจชีพจรความดันตามวันตามเวลาที่กำหนดทำให้ทีมแพทย์ไม่ทราบข้อมูลหรือทราบข้อมูลล่าช้า
สอง
โรงแรมห้องแอร์อย่างดีไม่ยอมอยู่คู่เรียกร้องอยากอยู่ห้องเดียว
นั่นแน่ สาม
เขากลัวติดเชื้อไง
สาม
ข้าวที่แจกทุกวันก็หายไม่ยอมมากินตามเวลาตื่นสาย
<laughs> ข้อสี่
ไม่ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมที่บอกไว้ไม่ให้ความร่วมมือ
ห้า
สั่งของมาส่งเกินเวลาทั้งเสื้อผ้าไฟแช็กพูดไปแล้วไม่สนใจไม่ปฏิบัติตาม
หก
เสื้อผ้าบอกให้เตรียมมาไม่เตรียมมาไม่ว่ามีชุดโรงพยาบาลให้ใช้ชุดโรงพยาบาลไม่ยอมทำตามกำหนดไม่ส่งตามเวลาทำให้เสื้อผ้าไม่พอใช้ที่เขาจะไปซักและหมุนเวียนใช้ต่อ
เหนื่อยใจแทนทีมผู้ดูแลจริงๆ
เหนื่อยใจแทนทีมผู้ดูแลจริงๆขอความร่วมมือปฏิบัติตามกฎด้วยครับน้องๆที่รักเจ้าหน้าที่เหนื่อยกายพอแล้วต้องขึ้นเวรมาดูแลน้องๆเหนื่อยกายไม่เคยบ่นอย่าบั่นทอนทำให้หมดกำลังใจในการทำงานเลย ขอบคุณครับสำหรับคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ยกมือสาธุ นี่มุมหนึ่งนะมุมหนึ่งจากคุณหมอนะที่เป็นประสบการณ์ตรงนะ
ดราม่าคือคือคือ คือคือ คือดราม่าดราม่าโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital เนี่ยมันเยอะมันหลากหลายแง่มุม
ค่ะ
เรื่องใครได้ไป Hospital ใครได้ไปโรงพยาบาลสนาม นั่นก็ดราม่าหนึ่ง
สภาพความเป็นอยู่ล่ะอืม
ไอ้เรื่อง ไอ้นิสัยไม่ดีไม่ดีของคนไทยบางกลุ่ม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดราม่า
เขาก็บอกนะบางคนแต่มันเยอะซะด้วยมันหลายคนสิมันบางคนไม่ใช่คนสอง